ปูม้าสดลอยพริกยั่วๆจ้า พี่น้อง ปูสดแห้ง สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับรายการไอซ์ซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์กะสิพาพี่พาน้องมากินเมนูแบบแซ่บๆยั่วๆน้ำลายค่ะพี่น้องค่ะ คิดอยากไหมจ้า ปูม้าลอยพริกค่ะ เป็นปูม้าสดนะคะ นี่เลยจ้า ปูม้าสดๆเนื้อใสๆเลยค่ะ มากับน้ำยำลอยพริกสูตรของไอซ์เองค่ะ เป็นสูตรที่แบบว่าเฮ็ดกินประจำนะคะ ทุกเทื่อก็อาจจะบ่ได้ใส่พริกหลายปานนี้ แต่มื้อนี้อยากกินแนวอีหยังที่แบบว่ากินแล้วส่วงๆไหมพี่น้องคะ แต่บอกได้เลยว่าคลิปนี้บ่แนะนำให้ไปกินตามเด้อ เพราะว่าหนึ่งล่ะ บักพริกเผ็ดแฮง สองก็คือปูม้ามันสดแหมจ้า ถ้าจะกินแนะนำให้กินสุกดีกว่าเนาะ เอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มก็ได้จ้า ไอซ์ก็มาพร้อมกับผักสดต่างๆ บ่ว่าจะเป็นบักแตงกวา สายบัว แล้วก็แรดิช แล้วก็หอมแขกค่ะ แล้วก็มีกระเทียมโทนดองด้วยนะคะ เสียงไว้ด้านหลังค่ะ สำหรับเครื่องดื่มก็คือเป็นน้ำเขียวน้ำอัดลมค่ะพี่น้องค่ะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันค่ะ เนื้อปูม้าเด้งมาก ใสแฮงพี่น้อง นี่ บีบให้ดูเนื้อสดๆเลยค่ะ กินปูม้ามันต้องลุยเนาะ กินยากแต่อร่อย สายบัวอยู่ด้านหลัง คลิปนี้บ่ขอเว้าหลาย เพราะว่าเผ็ด แต่แซ่บอีหลีพี่น้อง ซื่นเลยล่ะ กระเทียมโทนดอง กล้ามใหญ่แฮง กินเสร็จ <coughs> ได้ไปรื้อฟันออกเบิด แข้วแตก สดคักสดแน่ นี่ อาจจะบ่มีไข่นะคะ อาจจะไม่มีไข่เท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นตัวม้า ปูม้าตัวผู้ ตัวผู้เขาจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ ถ้าตัวเมียมันสิเป็นสีดำๆ จานกระเดี้ยงไปเดี้ยงมามันนะ ผู้ลางคนกินเผ็ดหลายวินเด้ มีมะระด้วย มะระจีนอยู่ข้างหลัง สดบ่จ้าพี่น้องจ้า กล้ามมันกินยาก ส่วนที่เนื้อปูที่แบบเยอะที่สุด กรรเชียง ทั้งกินทั้งท้องฮ้อง ขี้มูกเริ่มมา น้ำหูน้ำตาเริ่มมา มีแรดิชด้วยนะคะ บักพริกแบบจุกๆค่ะ คอออกก่อน ไส้สิขาด แซ่บ จิ้มแล้วจิ้มอีก กินผู้เดียว บ่มีผู้กินนำดอก รสชาติ น้ำยำจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ ครบรส สูตรน้ำปลาร้านะคะ ลืมบอก กรรเชียง เมนูนี้บ่ได้กินโดนโดนอะ ก็เลยคิดอยาก ก็เลยเอามาทำคลิปให้มันแล้วมันทั่ว แซ่บ เลยสิดีดใส่เจ้าของ ต้องดูดนิ้ว เนื้อปู แบบสุกแห้ง แซ่บ กินแบบนี้มันสะใจเลยทุกคน หูตาสว่าง สำหรับใครท้องไม่ดีก็อย่าไปกินตามเด้อ ใส่บักพริกหลายแห้ง คลุกลงไป คลุกบักพริก น้ำตาเริ่มมา เอาล่ะ เผ็ด ทั้งกินทั้งไห้ เป็นจั่งใดจ้า มักกันบ่สำหรับคลิปนี้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์แหน่เด้อจ้า และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย